นี่ค่ะพริกที่เราเก็บได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เข้าสวนพริกค่ะ วันนี้ประนอมจะพามาเก็บพริกเม็ดแดงนะคะ เรามาลุ้นกันว่ามันจะสวยมันจะดีหรือเปล่านะคะ ต้นนี้ยังไม่มีสีแดงค่ะ แต่มีแดงไม่กี่ต้นแล้วค่ะ ก็จะมาดูเก็บดูซิว่า จะมีเม็ดดีๆไหมหรือว่าจะเป็นเม็ดเน่า ต้นนี้ไม่สมบูรณ์ค่ะ ทีแรกก็คิดว่าเขาจะไม่รอดนะคะ รอดอยู่ แต่ก็ไม่ดี ต้องบำรุงไปอีกหน่อย ต้นนี้ก็ล้มค่ะ ต้องหาไม้มาปักแล้วนี่ ก็เอาดินขึ้นโคนจนเป็นเนินแล้วนะ แต่ต้นก็ยังล้มอยู่ต้องเอาไม้มาปัก กำลังออกเม็ดดกเลยค่ะเนี่ย ออกดอกกันเต็มเลย ไม่รู้จะรอดพ้นจากแมลงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ต้องเอาใบกะเพรามาดักแมงวันทองอีกสักรอบแล้ว มดดำมา มีอะไรหรือเปล่ามดดำถึงมา นี่มีจริงๆ กำลังเริ่มจะเป็นแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ไม่ได้มองในจอเลย <laughs> เนี่ยค่ะ มันจะเริ่มมีขาวๆ น่าจะเป็นตัวเพี้ยแน่เลย มดถึงได้มาเฝ้ากัน นี่ค่ะ ก็ถ้าจะดูแมลงรบกวนพืชของเรานี่ก็ดูได้สังเกตได้จากมดเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งวิธีที่เราควรสังเกต ถ้ามีมดนี่ต้องมาดูก่อนแล้วว่ามันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม ที่แน่ๆก็คือมดจะพาเพี้ยมาเนี่ยละอย่างแรกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต้นอื่นกันต่อนะคะ เขาก็มีเม็ดที่เสียนะคะเนี่ย เม็ดนี้แห้ง แล้วก็ดูที่โคนต้นเขาก็เนี่ยมีเม็ดร่วง ต้นนี้ตายค่ะ ต้นนี้ไม่รอด หญ้าขึ้นแทนแล้ว ต้นนี้ก็กำลังเป็นดอกใหม่เยอะเลย แต่ก็ไม่เห็นมดนะคะ ต้นนี้ไม่เห็นมด อ้อ มีเหมือนกันนั่น จะว่าไม่มี อยู่นี่ แต่มีมดตัวเดียว น่าจะกำลังเริ่มมองหาสถานที่ที่จะเอาเพลี้ยมาแน่เลย แต่ใบของพริกเขาก็แลจะหยิกๆ เนี่ยค่ะ ถ้ามีเวลาก็จะได้เข้ามาเดินชมดูว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีเวลาเราก็จะไม่ได้ดูนะคะ นี่แล้วเราก็เจอแล้วพริกเม็ดแดง โอเคอยู่ค่ะ ดี ใช้ได้ อีกหนึ่งเม็ดที่กำลังจะแดงเราก็จะเก็บเข้าไปด้วยเลยนะคะนี่ ได้แล้วค่ะ 3 เม็ด <laughs> มาถึงต้นนี้ ต้นนี้มีเสียค่ะ นี่นะคะ เสียเยอะเลยเนี่ย มีตัวแมลงบินออกไปอีก หลังจากที่เราโดนเขา เสียทุกเม็ดนะคะ ไม่ดีเม็ดนี้ก็เสียค่ะเนี่ย กอนี้ไม่ได้เลย กอนี้เสียหมด เม็ดที่แดง แล้วก็สังเกตที่โคนต้นก็มีร่วงเยอะเลย เดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บนะคะ ต้องหาเวลาว่างๆมาเก็บเขาออก เพราะบางทีก็จะมีตัวหนอนอยู่ข้างในค่ะ ถ้าเราไม่เก็บออกไปเดี๋ยวเขาก็จะโตอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็จะมากินเม็ดใหม่ต่อๆไปเรื่อยๆ ลองมาดูต้นนี้สิ ต้นนี้ก็ดูท่าทางจะไม่ได้นะคะ มีแต่เม็ดเสียอีกแล้ว นี่ค่ะ มีแต่เม็ดเสียทั้งนั้นเลย ไม่ได้กินเหมือนกันต้นนี้ หญ้าก็ขึ้นที่โคน ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาอะไร ยาฆ่าแมลงเราจะไม่ได้ฉีด เราจะฉีดแต่พวกที่แบบบำรุงต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอไว้ดูรอบหน้าแล้วกันว่า เม็ดที่กำลังจะแก่นี่จะได้ผลดีหรือเปล่า ก็ต้องรอกันไป ก็จะพยายามดักแมลงวันทองไว้บ่อยๆ เพราะจริงๆแล้วศัตรูตัวร้ายของพริกนี่ก็คือแมลงวันทองนั่นแหละค่ะ เขาจะมาไข่เอาไว้ นี่นะคะ ก็ยังใช้ไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะคะเนี่ย เสีย นี่นะคะ เม็ดนี้ล่ะ เม็ดนี้ดูเหมือนจะสวย แต่สวยข้างเดียว <laughs> พอพลิกมาข้างนี้ อ้าว เสียเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็มีอยู่อีกเม็ดหนึ่งนี่ เม็ดนี้ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ มองเห็นไหม แต่เขาก็เสียอีกเหมือนกัน เพราะจับแล้วนิ่มๆ เนี่ยค่ะ ก็เสียอีกเหมือนกัน ถอนหญ้าทีเดียว ขี้ดินเข้าเล็บเลย มาถึงกองนี้ กอนี้ก็ยังคงเสียอีกเหมือนเดิมค่ะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ประสบความสำเร็จกับงานทุกๆอย่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ